นิพพานในชาตินี้เนี่ย คือมันอยู่ในขณะจิตขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดนะ ซึ่งหลายคนอาจจะได้ยินว่าต้องสร้างบารมีมาเป็น <laughs> แสนโกฏิชาติด้วยนะพระพุทธเจ้าจะสี่แสนนั่น <laughs> กลับอะไรไปโน่นนะ มันก็สามารถที่จะทำได้นะเพราะว่าวันหนึ่งหนึ่งเนี่ย จิตเราก็เกิดเป็น แสนโกฏิชาติเช่นกัน เราสามารถจะเข้าไปเห็นได้ด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยแหละ เมื่อไหร่ที่เราทำให้มากเจริญให้มากหรือว่าทำพระพระวิตาพระหุริกตาเนี่ย คืออยู่ในบาลีอยู่ในไอ อยู่ในสิ่งที่อยู่มีอยู่แล้วเนี่ยเพียงแต่เราเนี่ยไม่พากันเอา พากันไปตีความว่าไอ้ชาติเกิดชาติเนี่ยเอาชาติคนเนี่ยไปเกิด เอาการเกิดของชาติคนเนี่ย <laughs> มามาคำนวณ <laughs> จริงๆมันเป็นการเกิดของชาติจิตนะ เนี่ยอยู่ในนะ ไม่ต้องมาเชื่อหลวงพ่อนะให้คุณเข้าไปดูเองได้คุณสามารถเข้าไปได้ถ้าคุณทำกรรมฐานนะแล้วคุณไปถึงวิชาสองคุณจะเห็นชาติเกิด เยอะแยะไปหมดเลยชาติอ่ะมันเกิดทียิบเลย <laughs> พระพุทธเจ้ายังบอกว่า เพียงดีดนิ้วเดียวเนี่ยมันเกิดเป็นเป็น เกิดอะไรนะไอ้ จิตเจตสิกอะไรแปดสิบขันธ์แปดอะไรเขาเยอะแยะไปหมดเลยเขามีเยอะนะ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ย มีแต่คิดนะคือคือไม่ได้ทำมีแต่อ่านแล้วฟังมาแล้วก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ ฟังเรื่องเล่านะ ไม่มีใครปฏิบัติลงไปจริงจัง มีแต่คิดเอาแล้วก็เรื่องเล่าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ผู้ที่มา จะมาทำจริงๆก็ไปฟังไอ้นั่นมาไปติด ไอ้ ฌานบ้างนะคนที่ส่วนใหญ่ก็จะได้เล่าข่าวไอ้ อี พี ที่แล้วนี่เล่าเรื่องฌาน ผู้ที่ไปปฏิบัติด้วยวิธีการที่เข้าไปสุขาวิปัสสโกเนี่ยก็คือไปติดฌานมันมีความสุขก็นึกว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้วในการความสุขนั้นการบรรลุธรรมมันไม่ใช่ความสุข เขาเองก็รู้เนี่ยเมื่อไหร่ที่เขาออกจากฌานมาเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นภาระหนักแล้วต้องหนีออกไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยอันนั้นน่ะมันเป็นแบบของที่ฤาษีที่เขาทำมาสมัยก่อนก็มีอ่าที่ว่าฤาษีทั้งหมด อ่าหกไอ้คนน่ะที่มีอยู่เนี่ยเขาเป็นฤาษีสมัยก่อนน่ะ เขาก็ทำมาแต่ก่อนแล้วนะเรื่องของไอ้การทำปรมัตถธรรมแบบนั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไปทำแล้วก็ไปเรียนกับอาราดาบทกุทกดาบทมาแล้วมันพอออกจาก ตรงนั้นนะพระพุทธเจ้าไปถึงฌานไปถึงฌานแปดพอออกจากฌานแปดมันก็ทุกข์ก็ไปไม่ได้ นิพพานในชาตินี้มันไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเราต้องตายนะ คือคนเราเนี่ยไอ้ คือฟังแล้วไปทำ ทำดูแล้วจะ